ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องออสโต้คุงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมด้วยนะครับ โอเคนะคะ วันนี้เราได้รถถังมาใหม่นะคะ เป็นซู100ซู85เราขายทิ้งไปแล้วนะครับ เก็บไว้ทำไมก็ไม่รู้ โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น MC เทียแมนคันนี้เลยนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ไอ้เสียงเป็นไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเอาคัน นี้ กันดีกว่านะครับ ใครรู้ว่าคันนี้มันมีเกาะไหมก็บอกมาได้นะครับ และคันนี้ล่ะครับคอฟฟี่ใครรู้ว่ามีเกาะ อะไรเนี่ย M4 A3 1ครับ เขียน1 T37 เขียน2ครับ คอฟฟี่เขียน3ครับ ใครอยากให้ผมซื้อคันไหนเขียนมาเลยครับ เขียนมาเลยผมจะซื้อคันนั้นแน่นอน แล้วผมจะต่อยาวไปเลย นะฮะ แต่ยังมีคนมาคอมเมนต์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าทุกคนไม่ชอบดูคลิปผมไง ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็เปลี่ยนเสียงแล้วนะ เสียงเกม เนี่ยอาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมอาจจะได้ยินเสียงผมก็ได้ เฮ้ยไอ้ลีโอพาดอย่ายิงอย่างนั้น ผมก็ขออภัยด้วยที่ทุกคนไม่ได้ยินเสียงเกมนะเพราะว่ามันดังมาก เราเปิดไปทุกคนจะไปเรียน เราเปิดขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้ยิน เอาเนี่ยมันเปิดกระบอกหน้าจอหรือเปล่า ก็ไม่น่าเปิด มาแล้วเพื่อน ขอปิ่มปริม หัวไข่ปิ่มปริม หัวไข่ ใครไอ้ปิ๊บ หนูเป็นใคร
เข้าเป้าแล้ว
หนูเป็นใคร <coughs> หนูมาวิ่งเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะหนู เออ
ข้าศึกถูกทำลายหาเป้าใหม่ให้เราด้วย
ไม่มีคนอื่น
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก กระสุนเด้งออก
อุ้ยเสีย ไปแล้วไปแล้ว
รถถังข้าศึกเสียหายแล้ว ตีนตะขาบได้รับความเสียหาย
หนึ่งหนึ่งกันวะล่ะ ตั้ง
รถถังข้าศึกถูกทำลาย กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก เรายิงเขาเต็มเต็ม โดนเข้าแล้ว เราเสียตีนตะขาบไปข้างหนึ่งแล้ว ข้าศึกถูกยิง เสร็จกันรีบหนีเร็ว
<coughs> ว้าว ตายเลย นั่ง อย่างนั้นไก่ร้องเลย ยิงให้โดนยิงให้โดน อุ้ย เสียกระสุนเปล่านะเพื่อน เพื่อนยิงดีๆหน่อยสิเพื่อน เพื่อนก็อ้อมเลย ตุ้ม ขอโทษเพื่อน บ่ได้ตั้งใจ ได้เยอะอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอตัดแป๊บนึง โอเคทุกคนผมกลับมาแล้ว รับ ได้ดาวแล้วได้ดาว เอ้ย ผมอยากได้เนี่ย มันบอกว่าต้องรอ15 วัน หรือว่าก็ต้องมารับตรงนี้ แค่ เนี่ยทุกคนอยากให้ผมซื้อคันไหนเม้นมา อ่ะผมให้ดูราคาคันนี้อยู่ประมาณ 930,500 บาท คันนี้ 910,000 บาท คันนี้ 900,000 บาท อ่ะเลือกคันไหน คันนี้หนึ่ง คันนี้สอง อ่ะ เริ่มตั้งแต่คันข้างบนเลยนะ M4A3E8 คันที่หนึ่ง T37 คันที่สอง Coffee คันที่สามคอมเมนต์มา ให้ผมซื้อคันไหน คอมเมนต์มาเลยนะ โอเคผม โอเค บอกเหตุผลมาเลยนะ บอกมาเลยนะว่าจะเอาคันไหน เดี๋ยวพี่จะไปสุ่ม เอาไปสุ่ม ว่าจะได้คันไหน โอเค เดี๋ยวพี่จะเอาไปสุ่ม เอ้ย เดี๋ยวผมจะเอาไปสุ่มนะฮะ ไม่ใช่พี่สิ หนูจะเอาไปสุ่ม ว่าจะได้คันไหน พร้อมแล้วนะ อย่าลืมคอมเมนต์กันนะ โอเค คน ขอ สักประมาณ100ไลค์อะ100ไลค์ คนดูประมาณ100คนนะ คนดูประมาณ100คน100ไลค์อะ กดเลยนะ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  ผู้ติดตามก็ขอประมาณสัก สองเอ๊ะ100พอผู้ติดตาม100พอ เออ นะนะนะ กดไลค์ประมาณ100คนนะ คนดูประมาณ100คนนะ คนติดตามประมาณ100คนนะ เดี๋ยวผมจะมาซื้อ ถ้าผมมีนะ โอเค บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย